สวัสดีครับพบกับช่องครูเก่งลำเพลินโชว์ Official นะครับมื้อนี้นะครับ เรามาทำอะไรกันดึกๆ จะ
ไปทายแล้วพอดอก
เออเราจะมานินทาใครรอบดึก
บัวบัวมีอารมณ์ถ่าย
ล้อเบิง นะครับ ตอนนี้อยู่ที่
ครับ
โลตัสขอนแก่น
กูเลย
นะครับ ว่าสิพากันมาเบิงเบิงหนัง
ใส่เกงอย่างนี้ไม่คือเลย
รอบดึก
แห้ง
วันนี้เดินทางมากับ
โอ้ยมึงใส่
เนาะมันใส่
น้อง
กางเกงแหม
เกงอย่างนี้แห้งแห้งมัน
ๆ น้องๆเดอะแก๊งเอาผ้าห่มมาทำไม
ตะเกียบไหม
เอาผ้าห่มมาทำไม
หนาว
มากับพี่นุกแล้วก็น้องอ้ำแล้วก็
รู้เลยว่า
ประเทศ
นิวตันนะครับ
มันจะเย็นรอบดึก
แล้วก็มีน้องป่อง
ใช่มันใส่อย่างนี้มันยี่
เราจะมาดู
แห้ง
หนังรอบดึกกัน
นี่นะคะใครอ้อใครยังไม่ได้ไปดูไปดูด้วยนะคะ
แมนฝากเหรอครับแต่ว่า
เออเห็นดีมึง
คายอ้อนนี่ดูหลายรอบแล้ว แต่ว่าวันนี้จะมาดู จะมาดูหนังเรื่องอื่นฝากด้วยนะครับ ใครยังไม่
มันมี
ได้ดูคายอ้อ
มีเหมือนกันมันรอบจริงหรือเปล่า
ไม่ยังไม่เห็นเขาเห็นหรอ
ไม่มันมีรอบจริงหรือเปล่า
กูดูแล้วมันไม่มีรอบตอนนี้
เออมันปิดแล้วดิเธอ
มีแล้วมีไหม ไม่เข้าประตูนู้นหรือเปล่า
แต่ว่าเวลาเนี้ยรถตัดปิดแต่ว่าโรงหนังมันจะให้เข้าทางประตูหนีไฟหรือเปล่า
เออเออใช่
ก็จะ
ให้มันไปซีบ้านของเขาทางตัวนี้ไป
ใช่กูก็เข้าทางประตูหนีไฟ
ประตูโลตัสเขาปิดแล้วเขาจะไม่ให้เราเราคนเดินเข้าออกตรงนี้ไง
แมน
ก็ติดมาให้เขาห้า
ขนาดด่วนในเซ็นทรัลยังได้ออกทางหลังเลย กรุงศรีพราม เขาทางไหนล่ะสู
ตอนนี้ประตูห้าง เอ่อโลปิดแล้ว ประตูห้างน่ะปิดแล้ว แต่ว่า แต่ว่าโรงหนังยังไม่ปิด แต่หาทางเข้าไม่ได้ครับ <laughs> เข้าให้เขาทางไหน
ตอนนี้เดินไปตอนนี้หาทางเขาแต่หนังขายเดี๋ยวเบิดรอ
บอกให้เขารอก่อน
เห็นหัวโอ๊ย
ถ้าเกิดว่ามันไม่มีทางเข้าเราก็ จะไปกินข้าวนะครับ
จากนั้นไม่เจอสิกูวันนี้บอกกูมาทางไหน เตงเข้าทางไหนเตง
ไฟก็เปิดอยู่
นี่ไงคนก็เดิน เอ ดับเบิลยู Fashion ปิด
มีคอมพิวเตอร์แล้ว
เขาไม่มีบอกเหรอ
นี่ไงเห็นที่พนักงานเดินอยู่
ว่า เข้าทางไหน
โอเคครับผมมือเดียวมาในคอนเทนต์
คอนเทนต์
พอถึงบอกว่าซื้อดอก
คอนเทนต์คือ
บ้านหลังก็บอกว่าถือไป
คอนเทนต์คือ มาทำไม
เซ็นทรัลไง
อ่ะงั้นเราไปกินข้าวไอ้นี่กันก็ได้
โอเค
อุตส่าห์ว่าจะดูหนังนั่นนี่
สวัสดีครับช่องลูกเกิด มาดูหนังยังไงให้เป็นผู้ประสบภัย
เกลเวอร์ เกลแล้วครับ แบบ
ก็บึงเวลาเลยสิ
หาทางเข้าห้างไม่เจอครับ
เอาถ่ายรูปก่อน
คอนเทนต์เข้ามาหาคอนเทนต์
ถ่ายรูปก่อนซะแบบเอาอันเสียเอาอันนี้ มาบอง ถ่ายรูปก่อน
อะไร
เข้ากล้องก่อน เอาแบบนี้แหละ สดๆอย่างนี้แหละ หนึ่ง สอง สาม พอ
มา
ได้แล้ว
มาแก
เดี๋ยวข้างหน้าไปดูไม่เห็น
ตั้น
ฮะ
มาดูหนัง
มาดูหนังแต่ว่า
มา มาดูหนังเหมือนไปโรงพยาบาล
มาดูหนังแต่ว่าหนัง หนังดูเรานะคะ
ขอสามคำ
มาดูหนังเหมือนคนกลับจากโรงพยาบาล
ขอสามคำแกงฉันมาก
อืม พี่นุขอสามคำ
ไปต้นตาล
พี่ต้นตาลปิดยัง
มาทำไร
ต้นตาลปิดยัง
ไม่ได้ดู
ต้นตาลปิดสี่ทุ่ม
ต้นตาล
โตรุ่งดีกว่า
ไม่เดี๋ยวผมจะ
กินกับข้าวโต้รุ่ง
เออไปโต้รุ่งดีกว่ามันค่อย
ต้นตาล
กับข้าวมันค่อยนี่
อาหารไม่อร่อยจริงๆอันนี้พูดพูดจากใจ
รีวิวตามความจริง
รีวิวตามความจริงตามผู้บริโภค
แล้วก็
แล้วก็ราคาย่อมแมนถ้าเอา
แล้วก็ได้น้อย <laughs> ได้น้อยราคาแพง
ราคาย่อมเยาวอาหารอร่อย
แต่ว่าก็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 อยู่ในอยู่
โตรุ่ง
บ่ได้ว่า แต่ว่ามันอยู่ในฐานที่จ่ายได้ แต่ว่าเราก็อยากกินแบบเต็มอิ่ม
น้อยอ่ะ
อยากเบิ่งอะ
โอ้
ไทบ้านอะ แต่มันมีน่าจะมีทางเข้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ซ้อมเสร็จ
เราแต่อันนี้เรามาดูจริง
ไม่ไม่มันน่าจะมีทางเข้าแหละแต่ว่าหาไม่เจอขี้เกียจเดินหา
หาไม่เจอ ก็โรงหนังมันให้เข้าทางเฉพาะ
เมเจอร์อยู่
เขา
ไหม
ฝั่งนู้น
ยังไม่ปิด
โรงหนังมันให้เข้าเฉพาะ
ตรงนี้หรือเปล่าไม่เจอ วันนี้ก็สรุปว่าคือไม่ได้ดูนะครับ
นี่แหละ คือฝั่งเนี้ยเป็นของโรงหนังหมดเลย
ใช่เนี่ยน่าจะโรงหนังเนี่ย
นะ
ชั้นบนเหรอ
ทั้งแท่งเลยนี่
อ๋อ
ทั้งแท่ง มา
โลตัสฟู้ดอยู่ตรงไหนวะพี่หนุ
ฟู้ดคอร์ทอยู่ตรง
อันนี้ก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนโปรแกรมใหม่ครับบ่ได้เบิ่งแล้ว
ตรงกลาง
เกล เกลเวอร์บ่ได้เบิ่งแล้วเดี๋ยววันหลังวันหลัง
เราจะมา
วันนี้ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างว่าจะไปเปลี่ยนโทรศัพท์ไม่ได้ไปเลย
เปิดไฟได้ไหม เราก็จะนั่งพูดกันไป อันนี้จะเดินทางไปกินข้าวนะครับ เออ
อ่า
บ่ได้เบิ่งแล้ว
เดี๋ยว เราก็จะ
เมื่อคืนนี้ ฉลองกันดึกไปหน่อยก็เลยนอนเบิดมื้อ
มันเป็นปกตินะครับเพราะว่าพวกเราก็อายุก็หลายแล้วมัน
เออ ฉลองกันดึกไปหน่อย
แมนเรา ปาร์ตี้กับเพื่อนๆนะครับ
ณ ตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปบ้านพักนะครับ
เราไม่ได้ไป
ตอนนี้อยู่ที่บ้านหนูบ้านแฮด บ้านที่ขึ้นบ้านละล่าสุดนั่นแหละครับ
เมื่อ เมื่อคืนเราไปพบปะเพื่อนๆเก่าเนาะ
เพื่อนเก่าที่อยู่ประถมบันเทิงศิลป์
เพื่อนเก่าที่เคยอยู่ประถมบันเทิงศิลป์เขาก็
สนุกสนานเฮฮากับตาม
แล้วก็มีการดื่มกันเป็นปกติเพราะว่า
วัยรุ่นอะไร
เจ๋งกังปัง
เราเป็นวัยรุ่นเนาะ มีแต่ หน้าอ่อนแต่อายุเยอะแล้วนะครับนี่
แม่
ละออน
แม่นหน้าคือคนสิบเจ็ดสิบแปดแต่ว่า
เป็นไปแล้วเป็นเรื่องปกติบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะก็สิเป็นช่วงพักก็ผ่อนคลายผ่อนหยังเราก็
แม่น
แอนค่ะ
พบปะสังสรรค์กับเพื่อนกับฝูงนะครับม่วนซื่นโฮแซวแม่น
หลังจากเราทำงานมาเหนื่อยมาทั้งปี
เต้งอ่ะเขาไม่ได้ดูหนัง
แล้วใช่ไหม เต่งแม่งเตง
เขาอยากดูหนังอ่ะ หนัง
เลียวเลย
หนังอะไร อ้าวหนังอะไรหรอ
วันนี้ก็สิมาทักทาย
อืม
เอ่อ พ่อแม่เฉยๆนะครับ ก็คือว่า
นิวตันมึงก็สิหนาวลื่นบ้านลื่นเมืองเขา
บ่ บ่ได้ลง ไม่ได้ลงคลิป
ไม่คิดว่าจะมาดูในโรงหนังไงแต่ว่าไม่ได้ดูแล้ว
ไม่ได้ลงวิดีโอ เอ๊ย เออ แม่นบ่ได้ลงคลิป บ่ได้ บ่ได้ลงวิดีโอหลายวัน
โอ้ตันเลย
เพราะว่า
บ่ได้ดอก เพราะมึงต้องตัดมันเป็นอย่างมึงมาไทยอันสองนาทีมันตัด
ปกติอะที่ ปกติคือที่
ไม่รู้เหมือนกัน
ที่จะลงก็คืออยู่
โตลุงโตลุง
ต้องอยู่กับน้อง
โตลุง
เพราะว่าพ่อแม่สิเบิ่งหลาย เวลาถ่ายคลิปถ่ายหยังจั่งซี้
อะไรวะ
สิเบิ่งหลายถ้า
ขับรถ
ถ้า ถ้า ถ้ามีน้องถ้า
ขับรถไปรถเขารถเขา
ถ้ามีถ้ามีฮักแพงอยู่พ่อแม่แม่จะเข้ามาดูเยอะ
บ่ได้รถ รถไปขับรถเขารถเขา
จะเป็นที่สนใจมากแต่คือก็สิฝากบอกพ่อแม่แหน่ว่า
ขับรถไป
ถึงน้องไม่ได้อยู่ก็ฝากเบิ่งคลิปเบิ่งหยังให้พี่ๆแหน่ เป็นกำลังแรงใจนะครับ ก็ เพื่อที่สิแบบว่าเป็นการผลักดัน เอ่อ พี่ๆไปในตัวด้วยแม่นครับ
การสร้างรายได้
ก็อุสมอุตสาเบิ่งบ่กี่นาทีดอกครับ
รูป
เบิ่ง เบิ่งเป็นกำลังใจแรง แรงใจให้พี่ๆ ถึงว่าน้องบ่อยู่ก็ให้เบิ่งให้แหน่
อย่าข้ามโฆษณานะครับ
<laughs> แม่น อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ
นานๆทีเราก็จะถ่ายของเราด้วย ถ่ายของน้องด้วยเพื่อเป็นการสนับสนุนกันนะครับ
แม่นเพราะว่า บางทีน้องก็จั่ง ก็จั่ง ก็จั่งน้องกลับบ้านจั่งซี้ หรือว่าไม่ได้อยู่กับน้อง ไม่ได้ บ่ได้แบบอันนี้ น้องบ่ได้ซ้อมบ่ได้หยังจั่งซี้ก็ ก็ ก็สิถ่ายเล่นเล่นหัวหัวก็อยากลงคลิปให้พ่อแม่แม่เบิ่ง แต่ว่าน้องไม่ได้อยู่ด้วย คนก็อาจจะไม่ค่อยสนใจเท่าไร เวลาพวกหนูลง อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อยากฝาก ฝากว่าถ้าน้องบ่มี เอ้อ ถ้าบ่มีน้องอยู่ในคลิปหรือว่าอยู่ในกล้องนะครับ ก็ให้เบิ่งให้แหน่ <laughs> ยังไงก็ฝาก ช่องด้วยนะคะ ฝากช่องครูเก่งลำเพลินโชว์ Official นะคะ ผู้ใดบ่ทันได้เลื่อนผ่านไปผ่านมาใครพ่อแม่ท่านไหนนะครับ หรือว่า เอฟ ซี ท่านไหน ยังบ่ทันได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะคะ ฝากดูคลิปหน่อยด้วยครับ ฝากช่องน้องปองนะครับลำเพลินโชว์ Official นะครับ ฝากช่อง เอ่อพี่นุกเกอร์นะครับลำเพลินโชว์ Official ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ